สาวสวยแบบนี้เอมาไหมโอ้โหเอมา ยังไหลอยู่โอ้โห ก้อนโตไปเลยดอกนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้มาอยู่กับน้องยูกะกันอีกเช่นเคยนะวันนี้มาอยู่กันในเกมพิคเนตพิกใจอีกแล้วนั่นเองนะพกทุนมา155 บาทนะคะพี่ๆไป เปิดเบ็ด2กันไปก่อนเลยหวานเจี๊ยบเลย ดอกแรกก็มาก่อน ขอแบบไหลหน่อยได้ไหม โอเคสวยมาก บางเป็น10โอ้โห10ต่อสาวต่ออย่างนี้สวยดิคะ โอ้โหบางมาเรียงเรียบร้อยดอกนี้ดอกเดียวอีกเช่นเคย ระดับซูเปอร์ไปสิ575 บาทหูยมาถึงก็เอาเรื่องเลยนะคะพี่ ก็ย้ำไว้ทุกคลิปนะทำเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ ไป โอ้โหเริ่มละ เริ่มเงียบละ ขออนุญาตปรับเป็นเบ็ด5เลยละกันนะคะ โอ้โห นึกว่าจะได้วายต่อโอ้โหเสียเซลเลย ยังไง สวยไหลมา ท้อใจละโอเคได้สาวต่อ สาวสวยแบบนี้เอมาไหมโอ้โหเอมายังไหลอยู่โอ้โห ก้อนโตไปเลยดอกนี้ไปกันต่อนะคะพี่ สวยอยากได้เกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆเอ้ยโอ้โหไปดิ ดอกนี้ ไม่มีคูณ เข้าไปเอมา เสียดาย โอเค ไปกันต่อที่เบ็ด10กันเลยละกันนะ ขอแบบบึ้มเดียวจบเลยได้ไหม เคมาเลย ปั๊บ โอเค มา อุ้ยยังได้ต่อสาวมาสวยสุดยอดอุ้ยดอกนี้ 3,000 3,900แล้วยังไงขึ้น4ไหมนิดนึงโอ้โห ดอกนี้รู้เรื่อง 3,969 บาทโอ้โหเอาสิ ก็เอาสิ ทุนน้อยแต่โอ้โหแตกนี่ไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย ไปยังไงต่อ เชิงเทียนมาอย่างนี้สวยดีคะ โอ้โหมาหน่อย โอ้โหไม่มาเว้ย ไปขอเบส30สัก5ทีแล้วกันนะคะพี่ๆอุ้ย อุ้ย ดอกเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องเลย โอ้โห ดอกเดียว 7,400 เกินไปไหมคะพี่โอ้โหจะจบเร็วเกินไปไหมเนี่ย พกทุนมาแค่155 บาท แต่แตกมาถึง 12,415 บาทเลยทีเดียวนะคะ โอเคก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้น้องยูกะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย